แปลงโฉมจาก Everest สิบ เป็น Everest Sport ยังไงมาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้พิธีปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ รหัสพนักงาน ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หก ค่ะ พี่ๆท่านไหนเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นี่เลยอย่างที่เปิดตัวไปค่ะรุ่นน้องเขานะคะเป็นรุ่น Everest สิบ นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นขับ สอง ซิงเกิลเทอร์โบมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และมาพร้อมแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ และมีจำนวนจำกัดค่ะ ตัวราคาเต็มนะคะของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ในการแปลงโฉมของน้องเป็นยังไง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ น้องเป็นสีขาวซึ่งเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Everest ราคาตัวรถจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ชิ้นแรกเลยนี่เลยกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าวันนี้นะคะ เราลูกค้าเลือกค่ะนำกระจังหน้าของรุ่น Everest Sport นะคะ มาใส่นั่นเองกระจังหน้าน้องเขาก็จะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ ที่กระจังหน้าแบบนี้ทั้งรังผึ้งและขอบกระจังดำเงาแบบนี้เลย พามาดูต่อที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมาให้เลยจากโรงงานค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ชายกันชนค่ะ อันนี้ทำการแรปนะคะ เพื่อให้น้องเหมือน Everest Sport นั่นเอง แรปสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะสำหรับชายกันชน รุ่นนี้ก็จะมีตะขอลากจูงคู่หน้ามาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาสำหรับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้เลยค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง คิ้วล้อค่ะก็เช่นกัน คิ้วล้อตัวนี้เดิมๆแล้วของ Everest ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ วันนี้ทำการแรปนะคะ ให้น้องเป็นสีดำเงาค่ะ รวมถึงล้อด้วยค่ะ ล้อแม็กก็เช่นกันนำของรุ่น Everest Sport มาใส่ ตัวแม็กเป็นสีดำเงาค่ะ ขนาดรอบวงแม็กคือ ยี่สิบ นิ้ว น้องจะมาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แก้มข้างค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็มีครีบระบายความร้อนมาให้ เพิ่มเติมนี่เลยกระจกมองข้างทำการแรปเช่นกันนะคะ เป็นสีดำเงา น้องมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้จากโรงงานค่ะ ด้านบนราวหลังคาแบบแนบสีดำอันนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมด้านข้างตัวรถเป็นกันสาดค่ะ กันสาดแท้นะคะ ตัวนี้เวลาพี่ๆไปจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มค่ะ ชอบเข้มมากเข้มน้อยนะคะ สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย มือเปิดค่ะมาพร้อมระบบ Smart Keyless นะคะล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเลย แล้วก็บันไดข้างค่ะสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับรุ่นนี้ค่ะเอกลักษณ์ Ford Everest นะคะช่วงล่างน้องเป็นหวัดลิงนั่นเอง และสำหรับด้านท้ายค่ะยังไม่หมดค่ะ แปลงโฉมแล้วนี่เลย ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี นะคะพร้อมกับวันนี้ค่ะใส่คาดท้ายนะคะเป็นสีดำเงาพร้อมกับนี่เลย ไฟนะคะที่ตรงกลางคาดท้ายนะคะคำว่า Everest เดี๋ยวเก่งกี้ทำให้ดูนะคะ แล้วพี่ๆลองดูเนาะว่าอันนี้น้องจะต่อกับตัวไฟเบรกนะคะ แป๊บนึงนะ อึ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เราต่อกับไฟเบรก ไฟก็จะขึ้นแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แบบนี้คันนี้ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะคะสำหรับตัว Everest เทนนะคะ ที่จัดในราคาพิเศษแบบนี้นะคะ และอยากแต่งเป็น Everest Sport นะคะ ก็สามารถแจ้งเก่งกี้ได้เลยย้ำกันอีกครั้งค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆสำหรับรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มาในราคาพิเศษจาก หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์และกดติดตามที่ช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทักทายสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ พี่ที่สามารถโทรนะคะ หรือแอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย